สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปพี่น้องอสม หลายคนทักมาถามอยากจะรู้ว่าอสม ใส่ชื่อใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ของสมาคมฌกส.อสม วันนี้จะมีคำตอบให้ทุกคนนะ ว่าสามารถจะสอบถามได้หรือไม่ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ท่านเข้าใจกันก่อนนะ อยากรู้ว่าอสมใส่ชื่อใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ของสมาคมฌกส.อสม ตัวอสมเอง ควรต้องรู้นะ เพราะตัวท่านเองต้องเป็นคนกรอกใบสมัครอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าใบสมัครนั้นเนี่ย ก็จะมีชื่อผู้รับผลประโยชน์อยู่ แต่ข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่า หลายคนก็ลืมนะอสมบางคนเป็นผู้สูงอายุก็ลืมนะครับ เพราะอาจสมัครมานานหรือ บางท่านก็ไม่ได้สำเนาใบสมัครไว้นะครับ วิธีการแก้ไขมีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ถ้าโทรสอบถาม บางคนคิดวิธีนี้นะ จะโทรสอบถามสมาคมฌกส.อสม ต้องเจ้าตัวโทรเองนะครับ หรือเจ้าตัวอยู่ด้วยเท่านั้น ปัญหาก็คือว่าสมาคมเนี่ยโทรติดต่อยากมาก เพราะว่าสมาชิกมีล้านกว่าคน เจ้าที่มีไม่เพียงพอในการให้บริการนะครับ ขนาดเราโทรสอบถามเกี่ยวกับเงินสงเคราะห์นะครับ ที่ถูกหักหรือเปล่าทำไมไม่หัก ก็ยังรับยากรับเย็นเหลือเกินนะ ถ้าจะถามเกี่ยวกับให้ค้นประวัติดูว่าเราเคยกรอกให้ใครเป็นผู้รับผลประโยชน์เนี่ยน่าจะยาก แต่นะครับต้องย้ำว่าถ้าให้บุคคลอื่นโทรนะ ใครก็ตามที่ไม่ใช่เจ้าตัวนะ หรือเจ้าตัวไม่อยู่ด้วยนะจะไม่สามารถสอบถามได้ เนื่องจากต้องบอกว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะ และมันเกี่ยวกับความปลอดภัยด้วยนะ เพราะคนที่ถ้ารู้ชื่อรู้แล้วว่าใครรับประโยชน์ของอสมเนี่ยคนคนนั้นเขาอาจจะได้รับอันตรายก็ได้ เขาเลยป้องกันเรื่องนี้ไว้นะครับ เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะขอย้ำนะครับ 2. ทางออกนะผมเนี่ยทางออกให้ก็คือ การทำหนังสือแจ้งขอเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มจำนวนผู้รับเงินสงเคราะห์ เขาเรียกว่าแบบฌกส.อสม3นะครับ คือจะยกเลิกชื่อที่เคยแจ้งทั้งยวงก็ได้ครับ แล้วก็แจ้งชื่อใหม่ไปเลย หรือจะยกเลิกเป็นบางคนก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าหลักเกณฑ์มันเข้มงวดมากขึ้น ก็คือว่า สมาคมฌกส.อสมเนี่ยเขากลัวว่าจะมีคนปลอมแปลงเอกสาร จึงให้เจ้าตัวที่เป็นอสมนะครับ ถ้าเรากรอกแบบฌกส.อสม3เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เจ้าตัวจะต้องถ่ายรูปตัวเองที่ถือใบเปลี่ยนแปลงนี้ แนบกับใบขอเปลี่ยนแปลงไปให้สมาคมด้วยนะครับ เป็นการป้องกันการปลอมแปลงเอกสาร ทีนี้นะครับ ท่านดูนะ เดี๋ยวสมาคมจะ มีประกาศให้ท่านเห็นนะครับ สมาคมฌกสสมนะ ประชาสัมพันธ์สมาคมเรื่องการเปลี่ยนแบบฟอร์มและเพิ่มเอกสาร หนังสือแจ้งขอเปลี่ยนหรือเพิ่มจำนวนผู้รับเงินสงเคราะห์ สมาคมขอเปลี่ยนแบบฟอร์ม หนังสือแจ้งขอเปลี่ยน หรือเพิ่มจำนวนผู้รับเงินสงเคราะห์ ชื่อก็คือแบบฌกสสม3นะครับ และเห็นไหมที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ และเพิ่มเอกสารอีกหนึ่งใบก็คือ รูปถ่ายสมาชิกที่ถือใบเปลี่ยนแปลงผู้รับเงินสงเคราะห์ที่จะส่งมาให้สมาคม นับตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน 2566 เป็นต้นไป เดี๋ยวนี้ก็เกินแล้วนะตอนนี้ธันวาคมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ใบนี้ด้วยนะ ให้สมาชิกทุกรายใช้แบบฟอร์มใหม่นี้เพื่อทำการเปลี่ยนแปลง ผมจะให้ดูแบบฟอร์มใหม่นะที่สมาคมว่าฌกสสม ฌกสสม3เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ท่านดูนะ ขึ้นหน้าจอแล้วนะครับ หนังสือแจ้งขอเปลี่ยน หรือเพิ่มจำนวนผู้รับเงินสงเคราะห์นะครับฌกสสม3มี2หน้านะครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำบ้านแห่งประเทศไทยเขียนที่ก็เป็นเลขที่บ้านของท่านใช่ไหมครับ วันเดือนปีก็ระบุไป เรียนนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยข้าพเจ้า ชื่ออะไรนามสกุลอะไรก็ใส่ไปนะครับ สมาชิกฌกสสมเลขบัตรประชาชน 13 หลักก็กรอกลงไปนะ อยู่บ้านเลขที่หมู่ที่ถนนตรอกซอยตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์ ID Line นะครับ ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะขอเปลี่ยนผู้รับเงินสงเคราะห์ดังนี้นะครับ เขาจะให้ติ๊กมีกอมีขอเห็นไหมครับ มีคอควายด้วยนะ มาดูกอไก่ก่อนนะครับ เปลี่ยนทุกคนที่มีชื่อในใบสมัคร และหนังสือเปลี่ยนแปลงผู้รับเงินสงเคราะห์ถ้ามีให้ไม่มีสิทธิ์ และระบุชื่อผู้มีสิทธิ์คนใหม่เป็น ข้อกอไก่ถ้าท่านติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้ก็หมายความว่า ชื่อที่เคยแจ้งก่อนหน้านี้ที่เป็นผู้รับประโยชน์เนี่ยท่านยกเลิกไม่เอาเลย จะเอาคนใหม่ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ จะให้ใครมีสิทธิ์รับผลประโยชน์ ผู้เป็นผู้รับเงินสงเคราะห์ ท่านก็กรอกไปครับ 1 2 3 4 5 เขาใส่ไว้ตั้ง 5 คนนะ แต่ท่านจะระบุกี่คนก็ได้ครับ จะคนเดียวก็กรอกแค่คนเดียวครับ ชื่ออะไร นามสกุลอะไร เลขประจำตัวประชาชนอะไร เกี่ยวข้องเป็นอะไรครับ เป็นลูกเป็นอะไรก็ใส่ไปครับ เบอร์ติดต่อที่อยู่ปัจจุบันก็ใส่ไป ใครจะเอามากกว่า1ก็กรอกไปครับ นี่คือข้อกอไก่ ต่อไปเป็นข้อขอไข่จะเปลี่ยนเฉพาะบางคนดังนี้นะครับ สมมติที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เราเคยให้ผู้รับผลประโยชน์2คน ต่อไปนี้เนี่ยจะเปลี่ยนชื่อจากนายกเป็นนายขอนะครับ เราก็บอกว่าจากชื่อสกุลนายกนะครับนามสกุลก็ว่าไปเปลี่ยนเป็นนายขอนะครับ เลขประชาชนอะไรเกี่ยวข้องเป็นอะไรเบอร์ติดต่อที่อยู่ปัจจุบันนะครับ จะเปลี่ยน1ราย1ใน2รายก็เปลี่ยนเฉพาะรายไป ถ้าเปลี่ยนทั้ง2รายก็ใช้ข้างบนเลยนะครับ ใช้แบบกอไก่เลยนะ ทีนี้คอควายครับเพิ่มผู้รับเงินสงเคราะห์จากที่มีอยู่ในใบสมัครและหนังสือเปลี่ยนแปลงผู้รับเงินสงเคราะห์ถ้ามีดังนี้สมมติว่าก่อนหน้านี้มี2คนคือนายกกับนายขอ แบบคอควายถ้าติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมคือท่านจะเพิ่ม เข้าไปนะครับจาก2ให้เป็นอีก2คนก็กลายเป็น4คนท่านก็เพิ่มอีก2คนรายชื่อนะครับชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชน13หลักเกี่ยวข้องเป็นอะไรเบอร์ติดต่ออะไรที่อยู่ปัจจุบันอะไรเพิ่ม2คนก็ใส่ไป2คนนะครับ ถ้าใครติ๊กคอควายเดิมมี2เพิ่มอีก2ก็จะเป็นผู้รับผลประโยชน์ผู้รับเงินสงเคราะห์จะมี4คนนะครับ เห็นไหมครับถ้าคนใดตายไปก่อนข้าพเจ้าผู้นั้นเป็นอันหมดสิทธิ์นะเขาตายก่อนเรานะก็คนนั้นก็หมดสิทธิ์นะครับและหากมีเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าเหลืออยู่ก็ให้มอบแก่ผู้มีสิทธิ์ข้างต้นข้าพเจ้าได้ทำการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยตัวเองขณะที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ และได้ทำต่อหน้าเจ้าที่จึงเรียนมาเพื่อโปรดแก้ไขตามหนังสือนี้นะครับ คนที่เป็นอสม.ที่จะเปลี่ยนนะครับก็กรอกนี้นะสมาชิกฌกสสม.ต้องมีพยานนะครับพยานก็คือเจ้าที่ที่รพสตนะครับเบอร์ติดต่ออะไรนะ ข้อบังคับเนี่ยครับคนที่จะระบุ ที่จะเป็นคนรับผลประโยชน์รับเงินสงเคราะห์เราได้เนี่ยต้องเป็นสามีภรรยาบุตรบิดามารดานะข้อ2คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ข้อ3คือพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน ข้อ4คือปู่ย่าตายายข้อ5คือลุงป้าน้าอา6คือผู้มีผู้อุปการะเลี้ยงดูหรือผู้อยู่ในอุปการะเลี้ยงดูนะครับ เห็นไหมต้องอยู่ในกลุ่มนี้เท่านั้นครับนอกเหนือจากข้อ1ถึง5ให้ระบุข้อ6นะกรณีระบุความเกี่ยวข้องเป็นข้อ6ให้ทำหนังสือรับรองผู้รับผลประโยชน์ฌกสอสม8เข้ามาด้วยถ้าใครใช้ข้อ6นะครับต้องเพิ่มแบบฟอร์มนี้มาเองนะ พยานเห็นไหมครับพยานที่จะเซ็นนี้ต้องเป็นเจ้าที่รพสตหรือรพชหรือ PCU หรือศูนย์อนามัยเทศบาลกทมหรือศูนย์ประสานงานสมาคมระดับจังหวัด เอกสารที่ต้องแนบรับรองสำเนาทุกฉบับนะครับก็คือสำเนาบัตรประชาชนของสมาชิกสำเนาบัตรประชาชนของพยานนะครับ สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับเงินสงเคราะห์ รูปถ่ายที่ถือหนังสือเปลี่ยนแปลงฉบับนี้ที่ผมเน้นย้ำตอนต้นปริ้นรูปถ่ายเป็นขาวดำหรือภาพสีลงบนกระดาษ A4 แล้วก็แนบพร้อมกับแบบฟอร์มนี้ด้วยเห็นไหมว่ามันเข้มงวดพอสมควรเพราะฉะนั้น ต้องย้ำว่าการจะรู้ว่าใครรับเงินสงเคราะห์ เป็นผู้รับเงินสงเคราะห์ของอสม.มันไม่ใช่ง่าย และถ้าเราไม่รู้จริงๆก็มีหลายวิธีครับเปลี่ยนทั้งยวงใส่ใหม่ก็ได้เปลี่ยนบางคนก็ได้นะครับหรือจะเพิ่มเติม บางคนเข้าไปอีกก็ได้นี่เป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์และอสม.ที่เป็นสมาชิกฌกสอสม.หลายคนยังไม่รู้นะขอบคุณนะครับที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์และกดแชร์สวัสดีครับ